ไปที่สวนนงนุชพัทยานะครับมีการสืบสานวัฒนธรรมไทยหล่อเทียนพรรษาเก้าวัดเก้าต้นถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันเข้าพรรษาครับ ที่สวนลอยฟ้าสวนนงนุชพัทยาครับทางด้านของคุณกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาคุณธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีร่วมงานพิธีหล่อเทียนพรรษาที่สวนนงนุชพัทยาครับโดยจัดขึ้นทุกปีและเปิดให้นักท่องเที่ยวร่วมหล่อเทียนพรรษาเก้าวัดเก้าต้นสืบสานประเพณีไทยนำไปถวายวัดในช่วงเข้าพรรษาโดยมีทางด้านของพระครูเกษมกิติโสพลหรือท่านอาจารย์จ่อยเจ้าอาวาสวัดสามัคคีบรรพตเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ คุณกำพลเนี่ยท่านเปิดเผยครับว่ากิจกรรมหล่อเทียนพรรษาเก้าวัดเก้าต้นในครั้งนี้เนี่ยสวนนงนุชพัทยาเล็งเห็นถึงความสำคัญของการหล่อเทียนพรรษาซึ่งเป็นการนำประเพณีที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาที่มีมาตั้งแต่โบราณมาร่วมกันสืบสานและก็รักษาประเพณีอันดีงามของพุทธศาสนาให้คงอยู่อีกทั้งสวนนงนุชพัทยาครับยังเป็นแหล่งเรียนรู้ในเรื่องของการศึกษาวัฒนธรรมและก็ศาสนาสำหรับเด็กและเยาวชนบุคคลทั่วไปรวมถึงนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติภายในงานครับได้เปิดให้นักท่องเที่ยวร่วมหล่อเทียนพรรษาก่อนจะนำเทียนไปถวายให้แก่เก้าวัดได้แก่วัดวัดญาณสังวรารามวิหารวัดสัตหีบวัดสามัคคีบรรพตวัดนายจอมเทียนวัดอัมพารามวัดบางเสร่คงคารามวัดเขาคันธมาศวัดหนองจับเต่าและวัดทรัพย์นาบุญญารามเพื่อเป็นกุศลทานต่อไปนะครับ